ฮ้อนปานใดก็เลยเอาหญ้าเอาน้ำให้งัวเนาะพ่อเนาะ เจ้าของกินแล้วบ่ล่ะน้ำนั่น ฮะ เจ้าของกินแล้วบ่ล่ะน้ำ พอก็มาฮอดกันล่วงเอาน้ำให้งัวโลดเจ้าของบ่ได้กินอยู่ อืม อืม ฮ้อนหลายพี่น้อง
ขี้ข้านนี่นะ
อืม ฝนบ่มาฮอดอยู่เด้อครับพี่น้องครับอุบลราชธานีครับ บ้านตานั่น ทิศใต้วัดบรรณคำตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลครับ มาแต่เฮ็ดเวียกก็ล่วงเอาน้ำให้งัวโลดครับแทนที่เจ้าของสิขึ้นไปกินน้ำก่อนก็บ่แม่นเด้ เอาน้ำให้งัวก่อน ฝนสิมาอยู่บ่ว่าซั่นถามหาฝนยามแล้ง มันบ่แม่นแนวแล้วพ่อเอ้ย บ่ทันฮอดอยู่เด้พี่น้องบ่ทันฮอดอยู่ฝนบ่ทันฮอดอุบลอยู่นะครับผม แดดหลัวๆครับสี่สิบองศามาสองมื้อแล้วนะครับสามมื้อแล้วอุบลราชธานีครับ อ่ะอันนี้คือแมงกินูนครับกินูนคัง ที่อยู่น้ำต้นลำดวนนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือกะเพราครับกะเพราโพ่น กะเพรานาแรงกะเพราสวนเฮาครับ คุณตานันจะรังสรรค์เมนู กะเพราแมงจีนูนนะครับ อืมเคยกินบ่ล่ะ เคยแตะขัวกับทอด แต่มาติดตามผลงาน ของเชฟ ตานันครับ กะเพราแมงจีนูนครับ อ่ะสำหรับอาหารหลักมื้อนี้นะครับทอดไข่ คุณตานันจะทอดไข่กินข้าวเที่ยงนะฮะ แล้วก็เมนูพิเศษนะครับกะเพราแมงจีนูน เขาเคยกินแต่ขัวกับทอดครับ อืม ลองมาชิมกะเพราแมงจีนูน ฝีมือของตานันเบิง อันนี้ก็เป็นกะเพราครับกะเพรานาแรงกะเพราสวนเฮานี่แหละครับ อ่ะมื้อนี้อยู่กับครัว ตานั่นครับ
มีทั้งสัตว์น้ำสัตว์ป่าสัตว์
อืม
สัตว์ สัตว์ใบไม้
<laughs> มีทั้งสัตว์กินพืชกินข้าว ตานั่นสิตำเครื่องครับเพื่อที่จะ ผัดกะเพรานะฮะ ซึ่งเฮาสิผัดกะเพรากันนี่แหละครับวัตถุดิบครับ แมงจีนูน อ่าเป็ดปิดปีกเดี๋ยวเรียบร้อยหน้านี้จะเป็นกินูนคังกินูนคังน้ำต้นลำดวนครับต้นลำดวน เครือหมวยบ้านเฮานี่แหละครับ กะเพราแมงจีนูน
นี่ของน้ำนี่ของน้ำของ
อืม
บก ของน้ำใบไม้
อืม เดี๋ยวเมนูต่อไปเฮาก็สิเฮ็ด กะเพราหอยทราย อืม เมนูก็ต่อไปกะเพราหอยทรายครับ อ่ะออเดิร์ฟก่อนอาหารประจำภาคเขาครับทอดไข่ อืม กันพลาด คุณตานันบอกว่ากันพลาดจะต้องมีทอดไข่ด้วย
มาที่เหนือที่โน่นบ้านทานบ้านเคย
อืม คุณพ่อบอกว่ายังไม่เคยทำนะครับเพียงแต่ว่าเห็นเขาเฮ็ด แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแซ่บ
แต่อาหารอย่างอื่นไม่รู้ อืมเป็น
มีหอดไก่ป่าพุ่นล่ะครับส่วนนั้นครับ มีไก่ป่ามีกระรอกกระแตที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยามมื้อเช้ามาขันยามมื้อแลงมาขันครับไก่ป่า อืม เรียบร้อยเด้ อันนี้คือกันพลาดนะครับ ต่อไปเฮาสิผัด กะเพราจีนูนครับคุณพ่อเอาเครื่องลงแล้วนะครับ เอาเครื่องลงแล้ว กะเพราจีนูน อ่า เอาจีนูนลงแล้ว
อ๋อก็แค่นี้ของอร่อยใส่มากยิ่งอร่อย
ชูรสบ่พอ
อืม
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่ไปแล้วปากก็
อืม
ใส่น้ำตาลสักนิด
อืม ชูรสน้ำตาล อืม
อืมหอย
อ่าน้ำมันหอยโอ้ยแมงจีนูนนี่รับเกียรติมากเลยแต่ได้ใส่น้ำหอยน้ำมันหอยนี่
ซอสปรุงรส
มีช้อนปรุงรสด้วยนะครับโอ้ คือกันกับกะเพราหมูตัวนี้ทุกอย่างนี่ น้ำปลา อืม แต่เบิ่งว่า คุณพ่อบ่ได้ใส่หลายเด้ครับใส่อย่างละน้อยครับ ใส่อย่างละน้อย กะเพราลงแล้วนะครับ อืม คุณพ่อบอกว่าจั่งใดก็ช่างครับสิเป็นกะเพราหมูกะเพราไก่ มันอยู่ที่เครื่องปรุงน้ำปรุง คันน้ำปรุงแซ่บมันก็แซ่บเบิดว่าซั่นคุณพ่อว่า
เครื่องมันครบมันก็สิได้วัดหนา
อืม
มันจะน้ำปลาซื้อมันมันด้วย
ใส่แต่น้ำปลามันก็บ่แซ่บเดะเนาะพ่อเนาะ ตัวนี้เราสิมีทั้งน้ำมันหอยซอสครับ น้ำปลาชูรสน้ำตาล
พริกแล้วก็สิมักรสเลย
อืม กะเพราจินูน เรียบร้อย
ใครจะสั่งนะบ่
อืมโอ้ยอย่างยามเด้
แบบนี้ต้นรถมันไป
หาจินูนมาผัดในหน้าหมันสิว่าอีก อืม
ใส่มาแบบ
อ่ะกินข้าวนำกันครับกะเพราแมงจีนูนครับจีนูนแดงบ้านเฮา โดยเชฟนันครับคุณตานันนะฮะ อืม แล้วก็จะมีทอดไข่ อันนี้กันบอดครับคุณตาบอกว่ากันบอดทอดไข่ บ่แม่นทอดใหม่ได้นะครับผมเบิ่งสีไข่ อืม แม่น
โอ้ยมันเสียงนี่มันเป็นหัวมันมันตกว่างทอเนาะ เขาท่าเขาท่าอยู่
ข้าวทายมันพอ โอ
ใคร้ไว้ว่าขวดจะเกลืออยู่
อืมไข่ก็ขัวใส่เกลือเนาะ มันก็ไข่แล้วเนาะทั้งน้ำมันหอยทั้งซอสอืม มันก็เทียบเท่ากับ กะเพราหมูกะเพราไก่พุ่นล่ะ
มาบาดมือเด็ดว่า ไตงามงามนะเว้ย
อืม
ว่ามาเห็นที่มื้อนั้นมื้อเช้าไปหาใครบ่เห็น
อืม อืม
เสียอย่างเดียวบ่มีน้ำรด เฮ้ยเดี๋ยวพอยังไม่ได้แพงเลย
อืม ฮ้อนอ้าวหลายครับ ฝนมันฮอดอยู่อุบลโพดหลาย ฝนฮอดแต่ร้อยเอ็ดสารคามครับ อุบลศรีสะเกษยโสอำนาจได้เป็นบางหม้องครับ ส่วนมากสิบ่ได้หลายกว่าได้ครับ โดยเฉพาะอุบลครับ โดยเฉพาะบ้านคุณตานัน ได้สองเทื่อครับเพราะดินลายนี่ล่ะ
เดี๋ยวแล้วเธอถ้าแรงเมื่อไหร่
อืม หญ้าจนเหี่ยว หญ้าให้งัวจนเหี่ยว มันอบมันอ้าวครับ แล้วก็อุณหภูมิ
สี่สิบเอ็ดเลย
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองครับ โอ้ย ร้อน บ่แม่นเหี่ยวแต่หญ้า คนก็เหี่ยวนำ มันร้อนมันอ้าวตีงคิงแรงก็บ่ได้
หาหมองรีบ่มี
อืม แต่ว่ายังดีคุณตาอยู่ อยู่ตีนบ้านครับ บ่ได้อยู่ในบ้านนำเขา มันยังมีต้นไม้ อืม มันมีต้นไม้มีทุ่งนาครับ
ใส่ว่ามันเย็นซื่อๆ
อืม มีต้นไม้มีทุ่งนา มีต้นไม้มีทุ่งนาครับบ่ได้อยู่ในบ้าน
มันบ่เอามันบ่เอาปานใดนะ
อืม คันอยู่ในบ้านก็สิอ้าวอยู่ดอก แต่ว่ากลางคืนนอนเปิดพัดลมก็จนได้ห่มผ้าห่มแม่นบ่พ่อ
มันคือ
มัน มันเย็นเนาะ อากาศกลางคืนมันเย็นเนาะ
ๆ
เพราะว่าอยู่ทุ่งเดะ อยู่ทุ่งนาครับ อยู่ทุ่งนา บ่อยู่ในบ้าน
คนเคยนอนแนวนั้นนะ
อืม
เปิดพัดลมใส่มันหนาวหรือร้อนก็ห่มไว้นำ
เออ เปิดพัดลมไว้ คัน คันหนาวจั่งห่มผ้าห่มเอา
บ่ปิดเลยพัดลม
มันเป็น มันเป็นบ้านสมัยใหม่ มันมีฝ้า อากาศมันบ่เข้า มันต้องเปิดพัดลมไว้ แต่บางคนก็ติดเดะ ติด แค่ได้ยินเสียงก็เอา
ความเคยชินมันเลย
แค่ได้ยินเสียงพัดลมก็เอา อืม
กับโทรทัศน์นี่กันแล้วก็สอดแจ้ง
อืม
ให้มันสลัวมัน
อืม
นี่แค่คือเขาฝันไปนี่แล้วคน
ได้ยินเสียงติ ได้ยินเสียงโทรทัศน์เว้าคือจั่งฝันนี่ติ คือจั่งเข้าไปอยู่ในโทรทัศน์นี่บ่ อืม คันปิดไว้เพิ่นเงียบโพด
ใจมันมาก
อืม มันมืด เอาแสง เอาแสงโทรทัศน์
หายใจบ่สะดวกแล้วมันเมื่อยใจ
คันมันมืดก็มันมีความรู้สึกว่ามันหันใจบ่ออก
จิตแจ้งสะดวกสะดวกมันพอดี
อ่ะมากินข้าวนำกันครับวันนี้ครับครัวตานันครับคุณตานัน ผู้เดียวคือเก่านั่นล่ะ อืม อาหารหลายปานใดก็กินผู้เดียวคือเก่า ประเภทกินเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ อืม ทำกินเองทุกคาบ คุณตาจะเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพแหละครับส่วนมากสิเฮ็ดกินเองจะบ่ค่อยซื้อกับข้าวถุง คันอยากปลาก็ซื้อปลามาเฮ็ดคันอยากไก่ก็ซื้อไก่มาเฮ็ดเองครับ มันจึงถูกปากเจ้าของ คุณตาว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจคุณตานั่นนำนะแล้วก็ทีมงาน YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำด้วยครับเด้อ ฝากท้องกับตานั่นล่ะผมก็ได้ครับมากินข้าวนำกันครับ
แต่มันค่าข้อเลยจ้ะ